ตั้งแต่เกิดมาในชีวิต สาวเมืองสิงห์เพิ่งจะเคยเห็นฟ้าผ่านะคะ ฟ้าผ่าลงต้นมะพร้าวนะคะ ต้นมะพร้าวต้นนี้ก็จะเหลือเพียง ต้นมะพร้าวในตำนานนะคะ เขา ผ่าลงจากยอดลงมา ผ่าลงมานี่ แล้วก็มาลงดินนะคะ ผลกระทบมีเยอะเลยนะคะ มะละกอต้นนี้หนึ่งต้น แล้วก็มะพร้าวต้นนี้อีกหนึ่งต้นไม่รู้จะรอดไหมนะคะ แต่ที่กกของเขาเริ่ม ออกมาให้เราเห็นชัดแล้วค่ะว่า ไหม้หมดเลยนะคะ ลูก ไม่รู้กี่ทลายเลยนะคะร่วงลงมาหมดเลย นี่ผลงานของการที่ ฟ้าลงนะคะ หรือว่าฟ้าผ่า